วิภาวีเสิร์ฟนะครับ บอลแรกใช้ได้เลยครับยกมาต้องระวังคนนี้ครับคาร์ลอสแต่ว่า
พอมือกระทบแล้วเขาจะปัดเข้าไปข้างในนะคะเพื่อให้บอลเนี่ย
ครับ ไปนะครับ Philippines ยังเหนียวครับ พรพันธ์โยกมาหัวเสาแล้วใส่ลงไปครับ
ล็อกแล้วก็เวลาที่จะเข้าทำ
ปานาก้านี่ก็ลงมาแล้วครับ
ค่ะ
เจเนสปานาก้านะครับเพิ่งเจอกันมาใน Volleyball ชิงแชมป์เอเชียแต่ว่าดูเราครับลูก
ขวาค่ะแกบอลก็มาด้านนี้แล้วก็
9-11 ครับ พลิกมาลูกนี้ยังทันนะครับพรพันธ์ยกมาแล้วใส่เลยครับลูกนี้
สาวตัวขึ้นไปแล้วก็ฟาดทัน
โยกมาโอ้โหมีแทรกมาตีนะครับคาร์ลอส เปลี่ยนบ้างครับนี่ครับดูครับหูลอยตัวตามอยู่ 17-24 บอลแรกดีๆครับ ณัฐนิชายกมาพิมพิชยายัดบอลสั้นหน้าบ้าง Philippines ครับ บอลมันบุกของเราครับโอ้โหอัดลูกนี้เต็มๆทันไหมมา
โอ้โห
เดกุสมันครับเสิร์ฟมาวิภาวีรับ โยมาหัวเสาพิมพิชยาครับมาดูเซตที่3ครับ Philippines เสิร์ฟก่อนนะครับเดกุสมัน บอลแรกดีครับยกลอยๆมาให้ตีวังคาร์ลอสครับ พรพันธ์บอกรอเลยครับรอเลยแล้วมาแล้วครับนี่ครับตีกดลงไปเลยครับพิมการันซ่ามาแล้วหยอดอีกแล้วยังทันครับ ณัฐพรยกมาลูกนี้ใส่ โชว์ผลงานเท่าไหร่นะครับในตำแหน่ง middle blocker พรพันธ์เอาแล้วครับ Pimpichaya แบบนี้ไม่เหลือ